สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมบอนสีนะคะ ที่ออกกอแตกกิ่งก้านนะคะ ตั้งตรงสวยเลยนะคะ แล้วก็ดอกมาตรึมเลยนะคะ นี่ อ่ะดูนะคะ การเลี้ยงบอนสีของแม่ใหญ่แอ๊กนะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ ใครเคยติดตาม ชมคลิปตลอดมาก็จะเห็นว่าไม่ได้ยุ่งยากกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ นี่ ออกดอกมานะคะ นี่ดอกที่หนึ่งนะคะ ดอกนี่ ลายยันก้านเลย นะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวดูคลี่ดูใกล้ๆหน่อยนะ <laughs> นี่เห็นไหมขนาดดอกมานะคะยังลายๆเลยยังด่างเลยนะคะ นี่มีสองดอกด้านนี้มุมนี้มีสองดอกนะคะ เห็นไหมคะแหลมๆเนี่ยมีสองดอก เป็นสามดอกแล้วนะคะโน่นดอกโน้นกับสองดอกดอกนี้ อันนี้เป็นหน่อที่กำลังเกิดมาใหม่นี่คิดว่าน่าจะมีดอกตามมาด้วยอีกไม่นาน เพราะว่าสังเกตดูก้านเขาสั้นนะคะ แล้วก็มีดอก ยอดเล็กๆตามมาเยอะเลยนะคะ นี่เห็นไหมออกมา แล้วก็เป็นหลอดที่ใหญ่ๆขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แทงหลอดใหญ่ขึ้นมา แล้วใบเขาดูไหมคะเนี่ย นี่ มันเป็นหลอดที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตอนที่ขึ้นมาตอนแรกนี่ก็เหมือนกันนี่ยังไม่ได้กาง ใบยังไม่ได้ คลี่บานกลางออกจนหมดเลยนะนี่ยังเป็นหลอดๆยังหลอดใหญ่มาก นี่สังเกตดูใบนี้นะ อันนี้ดูความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกแล้วทำยังไงถึงได้สวยแบบนี้ สวยผ่าหน้าแล้งมาเลยบอนสีนะผ่านมานะ นี่ ตอนที่ปลาย กลางหน้าหนาวนะบอนสีไม่ค่อยสวยมันก็เหลืออยู่สองสามใบ ทีนี้แม่แม่ใหญ่ก็เลยหยิบเอา ปุ๋ยมาใส่นะคะ ปุ๋ยที่เอามาใส่คือปุ๋ยอะไร ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ มันเหลือจากใส่อย่างอื่น นี่เห็นไหม เป็นขี้ไก่ที่ผสมแกลบนะคะแต่ไม่ได้ใส่เยอะนะ หลายคนบอกว่า อย่าใส่น้ำมันเค็ม แต่แม่ใหญ่เอ็กดันดื้อทุลังใส่ เพราะว่าเคยใส่มากับพืชชนิดอื่นนะคะ มันสวยนะขี้ไก่แกลบนะคะ เป็นขี้ไก่แกลบที่ซื้อมาแล้วเอาใส่กระสอบไว้มันนานแล้วนะคะ ความร้อนอะไรมันก็ผ่านไปแล้วแม่ใหญ่ก็เลยเทออกมากองไว้ก็เลยตัก เอาแค่กำมือนี่แหละนี่นะคะ เอากำมือเรานี่แหละมาใส่นะคะ ทิ้งไว้ แล้วก็รดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้างนะคะ นี่ อันนี้กระถางเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ เขาบอกว่าแปดนิ้วแต่วัดแล้วมันได้เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะเขาก็ซื้อมาเขาก็บอกตามความจริงนะคะ อันที่บอกขนาดกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวมี เอฟ ซี หลายคนถามว่ากระถางขนาดเท่าไหร่กระถางหาซื้อได้ตามเฟซนะคะ แล้วเอามาปลูก นี่ ก็ได้บอนสีอย่างที่เห็นกอใหญ่สวยมากเลย <laughs> นี่นะคะ อันนี้เล่าให้ฟัง ว่าปลูกบอนสีทำไมมันถึงกอใหญ่ได้เร็วสวยขนาดนี้ปลูกแบบบ้านๆนะคะ นี่เห็นไหมใบใหญ่ อันนี้ใบใบหยิกงอธรรมชาติและสวยนะ เขาน่าจะเป็นลูกไม้ตระกูลด่างๆอ่าลูกลูกไก่นะคะตระกูลไก่พูดง่ายๆ เห็นไหมหลอดมาใหญ่แม่ใหญ่เอกชอบนะ มาเลี้ยงลูกไม้นี่ถึงรู้ถึงรู้ว่าบอนสีนี่สวยมากเลยนะไม่จำเป็นจะต้องไปติดกับบอนสีที่มีชื่อเสียงถ้าเราอยากปลูกแค่ประดับบ้านนี่ นี่เห็นไหมปลูกทิ้งไว้เดินมาข้างทางนี่ชมก็สวยนะคะ เพราะฉะนั้นใครรักใครชอบบอนสีก็ลองหามาปลูกดูนะบอนสีนี่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ ที่แม่ใหญ่ชอบนะคะมันไม่เหมือนกับการเลี้ยงไม้ดอกอย่างอื่นพูดตรงๆนะคะไม่ได้ไปโจมตีไม้ดอกเด้อ <laughs> ที่แม่ใหญ่เอ็กเลี้ยงเพราะว่าแม่ใหญ่เอ็กเลี้ยงไม้ดอกแล้วพอ ส่วนมากมันจะเป็นต้นใบสีเขียวใช่ไหมคะ ทีนี้ใบสีเขียวทีนี้เวลาเขาออกดอกมาเขาจะออกดอกให้ปีละครั้งถ้าเราไม่ดูแลดีๆอย่างเงี้ยบางต้นนะคะเราก็ได้ชื่นชมนานๆจะได้ชมดอก สีสันมันน้อยนะคะมีแต่ใบสีเขียวใบสีเขียวก็สวยทีนี้ก็เลยมาเลี้ยงบอนสีลองดูก็ตัดตัดสินใจเลี้ยงลองดูมันสวยนะคะเนี่ยเพราะว่าอะไร มันมีหลากหลายสีสันเนี่ย ลูกไม้ เป็นลูกไม้ของตระกูลไก่นะคะนี่พันธุ์บอนสีตระกูลไก่ คือมาดูเห็นไหมก้านก็ดำแดงนี่ใช่ไหมพอเกิดมามันก็มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อกระดูกนี่ก็เป็นสีแดงเข้มพอมาพื้นใบก็จะเป็นสีเขียวอ่าป้ายด้วยสีแดงอะไรแบบนี้ประมาณนี้เนี่ยก็มีขาวนิดหน่อยนะชมพูนิดหน่อย มันสวยนะมองผ่านไปมันมีหลายๆสีนะคะ ให้ชมนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นใครชอบก็ลองหามาเลี้ยงเนี่ยเอาต้นนี้ใกล้ๆก็เหมือนกันเห็นไหมคะมันมีหลากหลายสีเอามาวางใกล้ๆกัน มันก็ทำให้บอนสีสวยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ อ่าใครรักใครชอบบอนสีก็ลองไปหามาปลูกลองดูนะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กทำคลิปให้ชมเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากนะคะวันนี้รอติดตามชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะ เนี่ย <laughs> สวยนะ นะ อันนี้ลืมบอกว่ามีกระถางเล็กๆรองน้ำนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ค่อยมีน้ำเยอะเห็นไหมรากฟูเลย อ่ะนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ อ่ะ ดูๆไปก็สวยตลอดกาลบอนสีน่ะ ไปปลูกไปเลี้ยงกันเถอะนะคะ ไปละ